รุ่นเก้าไงชื่อคิงครับ
พูดต่ออยากพูดอะไร
ไม่แนะนำเลยมาคนแรกมาคนแรกของรุ่น
มาคนแรกของรุ่น
น้องน่ารักมาก
เก้ค่ะ
เก๋ค่ะ รุ่นแปดค่ะค่ะ หน้าอาจจะดูเหมือนไม่ใช่ นึกว่ารุ่นสิบเจ็ดไม่ใช่
ลงนะพี่
พี่ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่ง พี่ไม่อยากถ่ายวิดีโอมาพูดอะไรตอนกินข้าวหรอ
รุ่นเก้าครับ นี่ประธานเปิดงาน
ออกกล้องไปแล้ว
อันนี้เป็นเพื่อนกันแต่คิดว่าอันนี้อันนี้รุ่นพี่อันนี้เป็นรุ่นน้อง
สคริปต์สคริปต์ นี่แจนก็สวยนะแจนก็แต่งงานหรือเปล่าบอกแจนแล้ว แจนสวยแจนผอม
ไม่ใช่ทุกคนคิดเหมือนกันเลยอะใครใครนั่งวะ
ครับขออนุญาตอาจารย์ยศนะครับ เปลี่ยนงานนะครับ จากงานธุรกิจศึกษาสัมพันธ์นะครับ ครั้งที่สี่นะครับ ขอเปลี่ยนงานนะครับ ขอเข้าสู่นะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่งานมุทิตาจิตท่านอาจารย์ยศครับผม ณโอกาสนี้นะครับเราสองคนขอกราบอภัยท่านนะครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมเป้าลูกศิษย์นะครับกับน้องยุ้ยรุ่นสิบสาม
สิบสามค่ะ
ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงนี้นะครับก็ขอสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับของศึกษาศาสตร์นะครับแล้วก็พี่น้องพันธมิตร ธุรกิจศึกษาเออทุกท่านนะครับที่มารวมตัวกันในวันนี้นะครับ วันนี้พวกเราทั้งสองคนอันนี้ตามสคริปต์เลยนะอ่าได้รับเกียรติ
ก็ได้มา ใช่
ให้เป็นพิธีกรในช่วงสำคัญของงานในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าถูกต้องตามสคริปต์เป๊ะเป็นหลานแน่นอนไม่ใช่ลูก ถ้าลูกเลยยุ่งเลยอ่าอาจารย์นั่งครับนั่งครับ
ค่ะเอ่อท่านแรกเลยนะคะ อ่ะอ่ะท่านแรกเลยอาจารย์ยศนะคะรู้จักกันไหมคะอ่ารู้จักกันแล้วนะคะอ่าท่านต่อมานะคะก็คือเป็นลูกชายคนโตของท่านอาจารย์นะคะพี่เสนะคะ
พี่เต๋นะครับอ่ะปรบมือนิดนึง มากินกันอร่อยเลยนะเนี่ยยังไม่ได้กินเลยพิธีกร
แล้วก็อันนี้เป็นลูกสะใภ้นะคะก็เป็นแฟนของพี่เสนะคะชื่อว่าพี่เพชรนะคะ
อ่าปรบมือ ท่านอาจารย์เริ่มก่อตั้งสาขาธุรกิจศึกษามาตั้งแต่ปีพศอะไรครับ อาจารย์ครับ ลูกศิษย์อาจารย์ไม่ไม่ทำงานกันเลยครับก็กินสองห้าเหรอครับสองห้าสองห้านะครับอาจารย์จะบอกอ่านนะ
อ๋อ ยังไม่เกิดเลยอะค่ะ
พี่ก็นิดนิดหน่อยหน่อยนะ
ถามอาจารย์นิดนึงค่ะว่าอาจารย์รู้สึกเหนื่อยหรือว่าท้อแท้บ้างไหมคะกับลูกศิษย์ซนๆพวกนี้
รู้สึกดีใจมากกว่าที่ได้พบกับลูกศิษย์ทุกคนตั้งแต่ วันแรกที่มีการสัมภาษณ์กันนะฮะ ก็มีความ เอ่อรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่จะ ดูแลแล้วก็ เอ่อให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ก็ไม่รู้สึกอะไร
เวลาที่อาจารย์ท้อหรือเหนื่อยนะครับอาจารย์จะมีวิธีทำอย่างไรให้รู้สึกหายเหนื่อยและสดชื่นได้นะครับ
สงสัยไปด่าลูกศิษย์ข้างหลังมั่ง <laughs> ไม่หรอกครับก็รู้ว่าเป็นหน้าที่ก็ ไม่ไม่รู้สึกอะไรมากมายนะฮะอาจจะมีมีบ้างเป็นบางอารมณ์นะฮะแต่ก็โดยปกติแล้วก็ไม่มีอะไร
ยังไม่เข้าครับ ครอบครัวอาจารย์นี่มีส่วนสำคัญด้วยใช่ไหมครับในการเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับ
ทุกคนเลยฮะตั้งแต่ภรรยา ลูกชายสองคนลูกสะใภ้หลานนะฮะ
อ่ะอาจารย์พูดเข้าแก๊ปแล้ว
<laughs> โอเคเลยใช่
โอ้ โหต้องชมกันมาเลยทีเดียวอ่ะแสดงว่าครอบครัวของอาจารย์เนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีในการทำงานของอาจารย์เป็นอย่างมากนี่บทพูดของน้องยุ้ยนะครับพอดีพี่อ่านผิดบรรทัด
ใช่ หนูแย่
ขอโทษที
เอาบทหนูไปนะคะ
อ่าแต่ตามพี่บทเอาพี่ให้ยุ้ยไปอ่ะ
อ่า อ่าค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกำลังใจคนสำคัญของอาจารย์นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาแต่ว่าก็มี วี ที อาร์ ที่พวกเราเนี่ยแอบไปตามสืบเสาะนะคะ ถ่ายมาให้ดูเป็นเซอร์ไพรส์อาจารย์วันนี้ด้วยค่ะ